ในช่วงเวลานี้กำลังจับตามองกันอย่างมากถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนและรัสเซียนะคะว่าจะมีทางออกจะมีการพูดคุยกันเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์หรือไม่ แต่ความหวังอาจจะขณะนี้พุ่งไปอยู่ที่ประเทศจีนก็เป็นได้นะคะเพราะว่ากำลังจะมีการจัดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวและผู้นำรัสเซียก็อาจจะเกรงใจในประเด็นนี้ก็เป็นได้นะคะช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะบทบาทของจีนน่าจับตามองไม่น้อยนะคะคุณพงศทัศน์กับการอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะยังไม่เห็นการเผชิญหน้ากันนะคะ
ตอนนี้จีนก็ต้องรู้สึกกระอักกระอ่วนเป็นอย่างมากนะครับคุณณัฐาคือใจหนึ่งก็รู้สึกเห็นใจรัสเซียเหมือนกันมีแนวคิดในการต่อต้านการขยายอิทธิพลของนาโต้มาทางฝั่งตะวันออกของทวีปยุโรปเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันการที่จีนจะไปสนับสนุนรัสเซียในการยึดยูเครนก็อาจจะทำให้จีนเสียภาพลักษณ์ไปได้นะครับคุณผู้ชมครับระดับความตึงเครียดบริเวณพรมแดนระหว่างรัสเซียกับยูเครนสะท้อนให้เห็นได้จากภาพของการฝึกอบรมให้ชาวยูเครนเตรียมความพร้อมรับมือครับ วันนี้ทางการท้องถิ่นในหลายเมืองของยูเครนได้จัดการฝึกซ้อมทางการทหารและฝึกภารกิจช่วยเหลือเบื้องต้นให้เจ้าหน้าที่สภาเมืองนะครับนอกจากนี้ก็ยังตั้งเป้าจัดการฝึกซ้อมเป็นประจำในช่วงที่มีความเสี่ยงจะเกิดสงครามและวางแผนฝึกอบรมให้กับนักเรียนนักศึกษาด้วย ด้านเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดก็เปิดชั้นเรียนเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับชนิดของระเบิดและการจัดการระเบิดให้นักเรียนในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนครับ ทางฝั่งของกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เผยแพร่ภาพการซ้อมรบทางทะเลและการซ้อมรบทางอากาศที่จัดในทะเลบอลติกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการซ้อมรบที่เป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบใหญ่ทางทะเลของรัสเซียที่เกิดขึ้นในหลายจุดทั่วโลกตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงเดือนหน้าครับนอกจากนี้ก็ยังส่งรถถังและรถหุ้มเกราะเข้าไปซ้อมรบในภูมิภาคทางตอนใต้ของรัสเซียใกล้กับพรมแดนยูเครนด้วยครับ แม้ว่าความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกจะร้อนแรงมากขึ้นแต่ว่าประตูทางการทูตยังไม่ปิดตายไปซะทีเดียวนะครับวันนี้โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียเปิดเผยว่ารัสเซียต้องการเวลาในการทบทวนท่าทีของสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกและจะไม่ด่วนสรุปมากจนเกินไปหลังจากก่อนหน้านี้สหรัฐได้ส่งหนังสือแสดงจุดยืนสนับสนุนสิทธิ์ของยูเครนในการเลือกเป็น
Today,
สมาชิกกลุ่มพันธมิตรด้านความมั่นคงด้วยตัวเองซึ่งนั่นก็หมายถึง
delivered our written response to Moscow.
นาโต้นะครับ
All told, it sets out a series of diplomatic path forward
การแสดง จุดยืนเท่ากับสหรัฐไม่ยอม จำนนต่อข้อเรียกร้องของรัสเซีย
Russia
หลังจากรัสเซียได้
The document we delivered includes concerns of the United States and our allies and partners
ยื่นร่าง สนธิสัญญารับประกันความ มั่นคงให้สหรัฐพิจารณา
about Russia's
ร่างสนธิสัญญานี้มีเงื่อนไขว่านาโต้จะต้องยุติการขยายอิทธิพลตามแนวรบฝั่งตะวันออกของทวีปยุโรปและไม่รับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของนาโต้นะครับโดยสหรัฐและนาโต้แสดงความพร้อมในการควบคุมอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งจำกัดขนาดและขอบเขตการซ้อมรบทางทหารแทน เซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็บอกว่าหนังสือตอบกลับของสหรัฐไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาความวิตกกังวลของรัสเซียเลยครับ แล้วก็เปิดเผยว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจเกี่ยวกับการดำเนินมาตรการในขั้นต่อไปของรัสเซียและไพ่สำคัญที่สหรัฐหยิบมาใช้ต่อรองกับรัสเซียในเกมครั้งนี้ก็คือโครงการท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 เชื่อมรัสเซียกับเยอรมนีนะครับโครงการนี้มีมูลค่าสูงถึง 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็จะช่วยเพิ่มปริมาณการส่งก๊าซจากรัสเซียไปเยอรมนีเพิ่มอีกเท่าตัวครับ
การที่Nord Stream 2 จะถูกเปิดใช้เนี่ยมันก็ย่อมหมายความว่ารัสเซียจะมีบทบาทนำแล้วก็กลายเป็นประเทศที่มีอิทธิพลทางพลังงานเหนือ ยุโรปตะวันตก นะคะฉะนั้นเนี่ยการที่สหรัฐเองเนี่ยพยายามใช้อิทธิพลของตัวเองเนี่ยกดดันทางเยอรมันยังไม่ให้ ทำการอนุมัติที่จะเปิดใช้ Nord Stream 2 เนี่ยมันก็น่าจะเป็นการสร้างในเรื่องของอิทธิพลคือความมั่นคงของอิทธิพลทางฝั่งของสหรัฐได้ในแง่ที่ตอนนี้ยังมีการต่อรองทางด้านพลังงานอยู่แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่สหรัฐเองต้องการที่จะขายพลังงานของตัวเองนะคะมายังยุโรป
คุณณฐาคุณผู้ชมครับโครงการนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำให้ชาติในยุโรปเองก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับบางส่วนก็คำนึงถึงเรื่องของพลังงานเป็นหลักด้วยครับ
แล้วทางบทบาทของจีนล่ะคะคุณพงศทัศน์เพราะว่าดูแล้วทางสหรัฐก็อาจจะพยายามกำลังร้องขอจีนเพื่อให้ช่วยกล่อมรัสเซียจะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยได้ไหมคะ
ประเมินกันว่าการเข้ามาไกล่เกลี่ยอย่างเต็มรูปแบบคงจะเป็นไปได้ยากนะครับยกเว้นแต่ว่าให้ความช่วยเหลือรัสเซียหากถูกมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีการประเมินกันนะครับว่าจีนอาจจะรู้สึกเห็นใจรัสเซียต่อกรณีการขยายอิทธิพลของนาโต้แล้วก็อาจจะช่วยลดผลกระทบจากการใช้มาตรการคว่ำบาตรของบรรดาชาติตะวันตกแม้ว่าการใช้กำลังบุกยูเครนในช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวคงจะทำให้จีนรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่นักนะครับด้านผู้นำรัสเซียเองก็มีกำหนดจะเข้าร่วมมหกรรมกีฬาในครั้งนี้ด้วยแล้วก็คงจะไม่ต้องการฉีกหน้าผู้นำจีนในช่วงเวลาเปราะบางแบบนี้แต่ว่าการยกกำลังพลบุกยูเครนในช่วงเวลาแบบนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและยากที่จะคาดการณ์ได้ครับ
Putin does seem to like the Olympics as some kind of a reference point in considering his provocations. Obviously, he invaded Georgia in 2008, right after the Beijing Summer Olympics, and he seized Crimea in 2014, right after the Sochi Olympics in Russia. So maybe he is, in some weird way, trying to have this crisis overlap with the Olympics. But I think the more likely explanation for the timing is President Zelensky asking for expedited NATO membership last year,
วันนี้ได้เห็นอีกภาพหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐร้องขอให้จีนช่วยกล่อมรัสเซียยอมอ่อนข้อแล้วก็กลับสู่วิถีทางการทูตครับ
We are calling on Beijing to use its influence with Moscow to urge diplomacy. Because if there is a conflict in Ukraine, it is not going to be good for China either.
คำถามก็คือจีนจะมีบทบาทอย่างไรผู้เชี่ยวชาญประเมินบทบาทของจีนในการสวมบทตัวกลางคอยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตก
ในประเด็นที่ถือได้ว่ารัสเซียกับยูเครนที่กำลังมีในเรื่องของความมั่นคงปัญหาทางด้านภัยคุกคามกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยคิดว่าจีนน่าจะให้การสนับสนุนรัสเซียในแง่ที่ว่าจะทำอย่างไรที่จะสามารถ ต่อต้านอิทธิพลของทางฝั่งนาโตตอนปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่างานโอลิมปิกที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย สำหรับจีนเองก็เกิดปัญหาจากทางฝั่งของสหรัฐโดยที่สหรัฐเนี่ยเข้ามาแทรกแซง นะคะหลายๆประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือประเด็นสิทธิมนุษยชนที่ ชาวอุยกูร์นะคะทีนี้เนี่ยถ้าเป็นลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยรัสเซียเองก็น่าจะนะคะมีความ มุ่งหมายว่าไม่อยากจะให้ประเด็นของตนเองที่ตนเองมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมาสร้างความเรียกได้ว่ากังวลใจให้กับทางฝั่งจีนซึ่งเป็นพันธมิตรของตนเองด้วยฉะนั้นเราจึงเห็นในเรื่องของการคาดการณ์หลายๆประเด็นขึ้นมาว่าอาจจะถ้ามีการบุกตามที่ทางสหรัฐหรือทางฝ่ายตะวันตกเนี่ยคาดการณ์เอาไว้นะคะถ้ามีการบุกเนี่ยน่าจะเป็นช่วงหลังวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่จะมีการเกิดโอลิมปิกขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางฝั่งของรัสเซียเองก็ยังยืนยันนะคะว่าจะยังไม่มีการบุกยูเครนตามที่ถูก กล่าวหามา
คำถามก็คือรัสเซียจะบุกยูเครนในช่วงต้นเดือนหน้าตามคำเตือนของผู้นำสหรัฐหรือไม่ยังเป็นประเด็นที่ยังต้องติดตามกันต่อไปนะครับคุณณัฐาเชื่อว่าตอนนี้ทั่วโลกก็สนใจในเรื่องนี้ไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ค่ะน่าสนใจถึงบทบาทของจีน บทบาทของโอลิมปิกฤดูหนาวที่ถ้าเป็นไปตามที่นัดแนะกันไว้ก็จะได้เห็นประธานาธิบดีปูติน น่าจะได้นั่งเคียงข้างกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะในพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิก
ก็น่าจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ด้วยนะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าจริงๆปูตินยังไม่น่าจะสั่งบุกยูเครนในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่ามีแต่เสียกับเสียเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เรายังต้องติดตามเหมือนกันว่าสรุปแล้วปูตินจะเอาอย่างไรกันแน่นะครับ
ค่ะ ก็คงต้องติดตามการตัดสินใจของผู้นำรัสเซียขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ